สวัสดีนะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 11 สิงหาคม 2568 เป็นคำเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตลาดนัดโคกระบือ อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ครับ ว่าเขาสนามประมาณ 30% นะครับบอลหลายวันนี้นะครับ มื้อวานฝนตกนะครับมื้อเช้ากับฟ้าปิดอยู่นะครับพายุเข้านะครับ ครับเมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนเลยนะครับ แต่เนี่ยไข่เนี่ยนะครับ แม่ลูก 27,500 ใช่ไหมครับ27ลูกแม่งามงามนะครับ แม่ลูกลูกแม่งามงาม ครับ สูง140บวกนะครับ27,500นะครับ งามงามน้ำนมสีนมสวยนะแม่ขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยนะครับ ลูกประมาณ 3-4 ตัวนะครับ ยาวได้ยาวนะครับงัวใหญ่ได้ยาวนะ ครับ ว่าลูกงามงามลูกดีนะ ยาวได้ยาวนะครับยาวทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ150อยู่145บวก150นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ มีเบอร์โทร
โทษครับ
ครับ
083
083
350
350
6307
6307นะครับ
6307
นะครับสนใจโทรมาสอบถามด้วย ครับแม่ลูกนะครับลูกแม่นะครับ 20,000 20,000ไปปลายนะครับ27 27นะ ยาวนะครับต่อได้รถได้คือเก่านะ ครับต่อได้รถได้นะครับ เอางามลูกงามนะแม่นี่ครับ โคมนิดหน่อยก็มีครับนี่นะครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย30,000นะครับ ลูก งามงามนะครับ ลูกตัวดีนะครับลูกแรกนะครับ ลูกแรก30,000ราคาเปิดนะครับ
เปิดแล้วครับ
145บวกนะครับ ครับตัวแดงดีนะครับ ต่อได้รถได้คือเก่านะครับเครื่องดำๆนะครับคุณนะครับ ตัวแดงเครื่องดำนะครับ นมสีนมสวยมันบ่มีติงนะครับ
บ่มีอย่างครับแข้งขาดี
นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093
093
389
389
3379
3379นะครับสนใจโทรมาสอบถาม
นี่ก็ได้ครับพร้อมตรงครับผม
ครับพร้อมส่งมาไปกลับมา หางใหญ่นะครับหางสวยนะครับคุณนะครับเอามาไป ออกดีนะครับ มีงัว งามๆพอเดี๋ยวเบิ่งนะงัวจอยเป็นเนาะงัวจอย งัวตัวนั้นมันหาย ครับไปไก่มันหายมันตื่นสนามนะครับ แม่ลูกนะครับสูง145บวก สาวเจ็ด แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ
ลูกตัวสอง
นะครับลูกตัวที่สองครับ 27,000นะครับ
แต่ไปจะ10,000นี่
ครับนมสีนมสวยนะครับ145บวกอยู่หรอกนะครับแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ ลูกตัวที่สอง นะครับ แดงดีครับนะครับ หนังดีนะครับสดดีนะครับขอบหูดำ แข้งขาดำเครื่องดำนะครับลูกทรงลูกดีนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
091
091
370
370
5524
5524นะครับสนใจโทรมาสอบถามได้ครับงัวอยู่กรมลาไสยนะครับ ห้อยลีกรมลาไสยนะครับ
แม่สาว
แม่สาวใหญ่สูงร้อยสาวน้อยสูง140อยากจะบาทนะครับ
16,000
16,000
เปิดไว้ต่อรองได้
ต่อได้ตัวใดคือเก่านะ16,000สาวน้อยสูง140นะครับ เครื่องดำๆครับหางใหญ่นะครับ16 16นะครับ16 16% นะครับ
นี่ 15,000
อันนี้ 15,000
15,000
อันนั้นแม่ลูกครับ
นี่แม่ลูก
17
17,000
17,000ครับ
ต่อรองได้
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
098
098
025
025
6601
6601นะสนใจโทรมาสอบถามนะ เครื่องดำๆนะครับ อันนี้ 15,000นะครับ 15,000
เอา
เอา
เครื่องที่มันจะ
โค้มกันเลยท่านคุณ <laughs> โอ้นะครับอันนี้แม่ลูกครับนะครับ17ครับ แม่ลูก
ต่อรองได้
17 17
หัวหน้าหาได้ ซื้อเนี่ยเป็นหยัง
หัว
ซื้อน้ำจักเทียดู แม่ขึ้นได้ แม่ขึ้น
ครับแม่ลูกอยากจะบาทนะครับ
อยาก35
35,000นะครับตัวใดคือเก่านะครับลูกงามๆลูกก็ใหญ่นะครับ35ครับ แม่ นะครับ โอ้ใจเย็นลูกเอง วัวมันห่าวกำลังห่าวนะครับ ลูกกำลังติดสัตว์นะครับ ลูกกำลังติดสัตว์นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ เบอร์โทร
สนุกเอา 082
082
120
120
3626
3626เป็นนะสนใจโทรมาสอบถามได้ไหมครับ ตัวนี้กำลังหาว กำลังขึ้น เอาเถอะ ครับ กำลังหาว กำลังติดสัตว์นะครับ หาโคมมูนะครับ หาโคมชาวบ้านไปเรื่อย นะครับสาวหน่อยสูง145บวก รอบผสมนะ
แม่น
ครับสาวหน่อยรอบผสมนะครับว่านได้เขียวอยู่นะ145อยากจะบาทนะครับแบบนี้
เปิดไว้17,500
17,500นะครับ17,500ครับ ครับรอยเลี่ยงวันนี้นะครับ รอยเลี่ยงวันนี้นะครับมีเนื้อมีหนังแนวงามแนวก็ตึงขึ้นนะครับ15,000 17,000ครับวันนี้นะครับ ครับ17ใหญ่นะมัน17,000นะครับ ตามตีไปเลย หนุ่มหน่อยร้อย
เปิดไว้25
ครับคู่นี้ครับ
แม่น
คู่นี้เศร้าหาร้อยเนื้อนะครับ หนุ่มน้อยร้อยเนื้อ ครับสูง120 125นะครับ 25นะครับ 12,000นะ12,000 12,500นะครับ นี่ร้อยเนื้อนะครับ คู่นี้นะ ร้อยเนื้อแล้วตัวใดอีกนึง
แม่ลูก
แม่ลูกเจ้าบาททำแม่ลูก
แม่ลูกเปิดไว้23
23,000ครับ ใส่เบอร์นะครับ
083
083
947
947
0615
0615เป็นนะครับสนใจโทรมาสอบถามมันนะ นี่แมน นมซีนะครับ แม่ขาดอย่างไรแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ หลัก สอง สูง140บวกนะเขา ทรงเขาบีนะ <laughs> ทรงเขาบีมัน ครับท่ายืนงามอยู่นะท่ายืนงามอยู่นะครับ ครับ เมื่อนี้ตลาด เดี๋ยวคุยกันเสียงดังอยู่นะครับ ครับตลาดคุยกันเสียงดังอยู่นะครับ ครับ คุยกันเสียงดังอยู่นะครับ แต่ว่างัวบ่หลายนะครับมื้อนี้งัวบ่หลายนะครับ งัวบ่หลาย งัวบ่หลาย ท่านี่ครับ ผู้ชมหลายนะครับ มาเลือกงัวไปนะครับ มาเลือกงัวไปเลี้ยง ครับบรรยากาศต่อรองกับ มีเป็นระยะระยะนะครับ บรรยากาศต่อรองซื้อขายมีเป็นระยะระยะนะครับ เวียดนามเขา สามคนนะครับ เห็นนะครับทีมงานเวียดนามมุกดาหารนะครับ นี่4,000 4,000นะครับ4,000ครับ5,000นะ